ถอดรองเท้าด้วย
แป้งด้วย
ถอดรองเท้าด้วย
แล้วเปียกเด็ก
อืมรองเท้าเปียกหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
เอ๊ะจับหน่อย
ดึงด้านบนสิลูก ดึงสองมือดึงสองมือ อ่าเห็นไหมถอดได้ละ ไปเข้าบ้าน
แป้งหน่อยเนี่ย
กินเป็นเหรอ
เก่ง
มัวแล้วเคยกินเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่าวางไว้เดี๋ยวป้าแกะให้
มาไหม
อ่าหนูขึ้นไปหนูขึ้นไปนั่ง ป้าแกะให้หนูขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ เปิดพัดลมไหม อะไรอะลูก
อันนี้ ตา
หืม
หนูหยิบเลย
หยิบอะไร
เอ๊ะเอ๊ะ
หยิบอะไร
เอ๊ะอุ้มอุ้ม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อุ้ม
อ่าอุ้มอุ้ม